ผมอยากจะตอบคำถามบางอย่างเนี่ยพี่น้องมาเยอะแยะเลย
นึกถึงเพชรบุรี แป๊บหนึ่ง นี่มี เอฟ ซี ไม่ F มีทั้ง
อ่า
F อ่าเป็น เป็นอะไรเนี่ยต้องบอกว่าเป็น
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับก็ด้วยแล้วครับแล้วก็เป็น คนไข้ของคุณหมอนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
คุณถนอมอ่อนเกตพล
เอ้าสวัสดีพี่ถนอมอ่อนเกตพล
<laughs> บอกว่าสวัสดีครับคุณหมอ
โอ้โห
มารายงาน มารายงานการควบคุมภาวะน้ำตาลยังปกติค่า เอ หนึ่ง ซี ต่ำกว่าหกคือยังไงฮะ
เอวัน ซี
เอ วัน ซี นี่คืออะไร
ฮีโมฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ก็แปลว่าเป็นตัววัดน้ำตาลที่อยู่ในเม็ดเลือดแดง
อ่ะ
อ่าคือตัววัดที่น้ำตาลที่ไปเกาะอยู่กับตัวฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยมันสามเดือนเซลล์เม็ดเลือดแดงมันตายไป
อืม
แต่ระหว่างสามเดือนมันจะเข้าไปเกาะถ้าเลือดในเลือดน้ำตาลเนี่ยมัน สูงทุกวันหรือต่ำทุกวันมันจะเป็นน้ำตาลสะสม
เออ
ปกติ เอ วัน ซี เนี่ยมันจะต้องต่ำกว่าหก
มันต่ำกว่าหกนี่
ถ้าต่ำกว่าหกก็คือ
นี่ต่ำกว่าหกแล้วนะ
หายจากเบาหวานแล้วเด็ดขาดเลย
โอ้โหตายแล้วพี่ถนอมสุดยอดเลย
โอ้โห พี่ถนอมเนี่ยยาก็ไม่กินสักเม็ดเลยนะเนี่ย
แกวิ่งทุกเช้าเลยแกตื่นวิ่ง
เออแกนั่งสมาธิมีความสุขนะแล้วแกก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมีศัตรูน้อยลงเยอะ
มาใช่ใช่ใช่แก
<laughs> ก็มีความสุขแล้วตอนนี้
มีแฟนคลับเยอะ
มีคนขับเยอะเลยนะ
อืมไปอยู่ใน TikTok ใน
ก็สาธุเออแล้วก็ท่านก็ช่วย
คิดถึงคิดถึง
ทำรายการวิทยุให้เราอยู่นะ
ใช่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 ครับ
วิทยุแห่งประเทศไทยอยู่แปดหนึ่งเก้าอยู่นะ
ใช่ครับ
ผมฟังอยู่เลยนะพี่
พี่หนอม
ผมฟังพี่ถนอมพูดในแปด แปดไอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม แปดหนึ่งเก้าอยู่นะครับพี่หนอมนะ
ครับครับพี่หนอม
อ่า
นะฮะแล้วก็มีถาม
แต่ว่าผมบอกนิดหนึ่งทำไมถึง
อ่ะ
เอ วัน ซี ปกติได้เพราะพี่หนอมพี่ถนอมนี่
ทำไม
งดหวาน
งดเลยใช่ไหม
เลยเด็ดขาดไม่หวานไม่เค็มไม่ทอด
โอ้ย
แล้วกินแป้งน้อยลงจำกัดจำนวนแป้ง
อืม
ออกกำลังกายนะนอนหลับให้สนิทนะแล้วก็ฝึกสมาธิ
อืม
คลายเครียด แล้วค่อยๆลดยาเบาหวานลงมาปรึกษาผมผมก็แนะนำให้ลดทีละครึ่งเม็ด
อืม
สองสามสัปดาห์ลดลดบางทีก็ครึ่งเม็ดลดจนเลิกไปเลย
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายมันจะต้องอยู่ที่ วิถีชีวิตการปรับพฤติกรรม
โอ้โห
อันนี้สำคัญมากเลย
คือคือต้องอยู่ที่ใจด้วยนะแล้วก็มีวินัยอย่างมากเลย
พี่ก็ไม่เป็นเบาหวานแล้วยังดีกว่าแข็งแรงกว่าผมเลยเนี่ย
โอ้
ขอให้โชคดีครับพี่หนอมครับพี่หนอม
สุดยอดเลยครับคุณอนิรุธ
ครับ
คุณอนิรุธบอกว่ากฎหมายไทยไม่รุนแรงขนยาบ้าเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นเป็นล้านติดคุกเดี๋ยวก็ออกมาใหม่ขนใหม่ไม่เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านถึงกับประหารกันเลยอืมนี่แสดงความคิดเห็นมา
เออมันก็ มีประเทศเราไม่ใช่ประเทศคอมมิวนิสต์อย่างประเทศจีนนะฮะ
อื
ถ้าจีนแล้วเจอแล้วนะถ้าคุณเป็นคนค้านะ
ม โดนแน่นะโดนแน่
ประหารทุกคนเลยครับประหารชีวิตเลย
อืม
แต่ว่าของเรานี่ ที่ติดคุกอยู่อยู่ในเรือนจำเนี่ย นักผู้ต้องขัง
ยาบ้านะ
สองแสนกว่าคน
โอ้โห
เป็นยาบ้าเกือบแสนหกนะฮะ
เท่าไหร่ โอ้โห ก็คือยังติดกันอยู่
สามสามในสี่เลยนะฮะสามในสี่ของผู้ต้องขังเรา
อืม อืม
คดียาบ้าครับนะยาเสพติดนะฮะ
ครับ ครับคุณพหลบอกว่าชอบครับดูทุกอาทิตย์เลยขอบคุณนะครับคุณ
ครับ
ณัฐวุฒินะครับบอกว่าวัคซีนโควิดไม่ได้ฉีดมาปีกว่าแล้วหากต้องการจะฉีดฉีดยังไงความถี่ในการฉีดต้องฉีดอย่างไรครับ
อ่าเดี๋ยวรอรอฟังข่าวนิดนึงแพรวันพุธนี้จะประชุมกันนะฮะ
อืม
ผมเป็นกรรมการอยู่ด้วยกรรมการวัคซีนนะฮะในการจัดวัคซีนให้
ครับ อ่า
แต่ก็คือเราก็สุดท้ายเราจะฉีดปีละครั้งหนึ่งนะฮะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีวัคซีน
ยังไม่มีวัคซีน
รัฐบาลต้องซื้อมาฉีดพวกเรานะเข็มละ สองพัน บาทนะฮะ
โอ้ครับ
ถ้าเราเราเราจะฉีดเรารีบบอกนะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ซื้อมาสองล้านเข็มฉีดไป สองหมื่น เข็มที่เหลือทิ้งกันลงน้ำ
แส แสดงว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราต้องมีข้อมูลว่าเป็นอย่างไรได้เลยถ้าประชุมวันพุธนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ว่าว่าว่าจะควรจะซื้อมาสักเท่าไหร่
โอเค
แล้วทยอยซื้อกันไป
ได้ งั้นรอฟัง
เดี๋ยวเรารอฟัง
รอฟังรอฟัง
ประกาศผล การประชุมจากท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินครับครับ
ได้เลยนะครับคุณชุลีพรบอกว่าคุณหมอคะโควิดมาอีกแล้วฉีดวัคซีนไปสี่เข็มแล้วไม่เคยเป็นโควิดเลยต้องไปฉีดอีกหรือเปล่า
ถ้าครบหนึ่งปีแล้วถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยง
อ่า
ต้องฉีด
ต้องฉีด
ถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงถ้าอยากฉีดจ่ายเงินเอง สองสามพัน บาท
โอ้
อ่าก็ก็อันนี้แหละก็คือสิ่งที่จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพภาพฉากทัศน์ที่ในอนาคตจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
เหมือนไข้หวัดใหญ่นะ
อืม
ถ้าเราจะฉีดเดี๋ยวนี้ไข้หวัดใหญ่นี่ตกเข็มละประมาณแปดร้อยพันหนึ่งละ
อืม
เอามันลงจาก สองสามพัน ลงมา
อืม
แต่อีกหน่อยโควิดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่อยๆลดลงมานะครับ
ครับอืมนี่มีน้องจิมมี่มาแล้วสวัสดีครับคุณหมอพี่บิน เอฟ ซี เดอร์คุณแม่แม่จิมมี่
เออคุณคุณแม่แม่คุณแม่จิมมี่เก่งมากนะ
นะครับ นะ
ข้อข้อลูกได้สิบกว่าวันเนี่ยไปอัดรายการทีวีกับผมเมื่อวานนี้
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
สิบตอน
แล้ว อ่ากันมาก็ จาก น้ำหนัก ขึ้นมายี่สิบกว่ากิโลตอนนี้ลดไปได้สิบกว่ากิโลละโอ้เก่งมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห แสดงกินไข่ต้มหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
เออคุณแม่จิมมี่นะครับ
<laughs> ครับ
มีถามมาคุณสุมาลีถามว่าคุณหมอเม็ดเก๋าจี้
ก๋วยจี้ก๋วยจี้เม็ดแตงโมเม็ดแตงโมเนี่ยแหละ
ก๋วยจี้เหรอ เม็ดก๋วยจี้
อ่า
ดื่ม ดื่มทุกวันได้ไหมคะมันมันมันดื่มเหรอ
เอาก็เอาไปปั่นมั่งเม็ดเม็ดแตงโมเนี่ยไปปั่นมั่งเดี๋ยวตรงไหนเนี่ยเม็ดก๋วยจี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อเหรอ คุณสุมาลีอุดมลาภเนี่ย
อ๋อคุณเม็ดอ๋อเม็ดเก๋าจี้
อ่า
คือเก๋าเก๋าจี้นี่เป็นเป็นเป็นเอ่อ เอ่อเม็ดสีแดงๆอ่ะ
อ่า
เม็ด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 สีแดงๆเอ่อที่ใส่ไปในเวลาซุป
ครับ
หรือว่า พวกไอ้น้ำต้มกระดูกอะ
อืมอ๋อโอเคโอเคคล้ายๆพริกเม็ดเม็ดแดงๆนั่นเนี่ยนะ
อะไรนะ อ่าแต่มันหวานหวานนะ
อ่าฮะ
กินได้แต่ว่ามันเป็นยาร้อนนะฮะถ้ากินแล้ว
ครับ
บ่อยๆได้แต่ว่าถ้ากิน บ่อยๆมันมีวิตามินซีสูงมากเลยนะ
นี่เขาดื่ม อืม
เกากี้เกากี้เกากี้เออไม่ใช่เกาจี้เกากี้นะ
เกากี้เหรอ อืม
แปลว่าเกากี้แปลว่าฟันหมา <laughs> เหมือนกับฟันหมาเล็กๆก็กินได้
ครับ
แต่ว่าเป็นยาร้อนนะ กินไปมากๆถ้าเจ็บคอนะหยุดนะ
อืม
จะไปกินมันทำไมทุกวันนะของก็แพงนะเดี๋ยวนี้เกากี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดีหน่อยมันมันหวานนะ
อืม มันหวานใช่ใช่ผมชอบเวลากินกับไอเนี่ยน้ำซุปอะไรน้ำซุปแล้วก็
พันพันหวานนะ เออเอ
เคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันหวานเลย
อเดี๋ยวนี้หวานเมื่อก่อนนี่ขม
เอาเหรอฮะ
พันใหม่
เออผมกินพันหวานตลอดเลยนะ
แล้วก็ ก็พันหวานนี่มีมีมีบุญมากตอนผมเด็กเด็กๆในขม
อืม คุณนาลีนะ ธนกัญญาบอกว่าอยากถามก็คือลิ้นไม่รับรส ทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างแต่ก็ยังไม่หายเลยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแสดงว่าแกน่าจะกินมะนาวแล้ว
อ่าคงจะยังไหม
น้ำส้มสายชูแล้วแกว่ายัง
เอ เดี๋ยวไม่รับรสเออ
ยังไม่รับรสดิ
เอออาจจะ ต้องทำความสะอาดให้ลึกกว่านี้อ่ะ บางทีมัน ต้องเอาอะไรแปรงแปรงลิ้นหน่อยนะ
เอาต้องแปรงลิ้นใช่ไหม
เออต้องแปรงลิ้นทีนี้ถ้าเอาแปรงสีฟันต้องอ่อนๆหน่อยนะ
ครับ
ต้องแปรงลิ้นหน่อยแปรงเบาๆนะแล้วก็ อาจจะต้อง อมน้ำเกลือนิดหนึ่งบางทีเชื้อมันเยอะไปนะเชื้อราเชื้อแบคทีเรียมันหมักหมมมานานนะ
ครับ อืม
แล้วถ้ามันยังไม่ดีขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องลดการกินของเผ็ด ลดการกินของเย็นมากๆนะ
ครับ
มันทำให้ระบบประสาทมันไม่รับทราบรสต่างๆเลย
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออยากจะรู้ว่าเป็นไซนัสหรือเปล่าจมูกตันหรือเปล่าเพราะการได้รสเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
ขึ้นไปที่รับที่จมูกด้วยนะ
ที่จมูกอ๋อใช่ใช่เวลาเราเป็นหวัดอะนะอืม
ถ้าถ้าเป็นหวัดเนี่ยเราจะไม่ได้ กลิ่นอะไรเลยไม่ได้รสอะไรเลยนะ
ครับ
คือการสัมผัสของเส้นประสาทสองเส้นนี้มันไปด้วยกันคือ olfactory nerve คือ
อืม
nerve ที่รับกลิ่นเนี่ยนะมัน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 รับกลิ่นมาถึงเพดานปากเลยนะ
ครับ โห
แล้วมันก็รับรสด้วยคู่กันกับเส้นประสาทที่รับรสด้วยนะฮะ
ครับ
เออจะต้องพยายามรักษาโรคจมูกไซนัสในจมูกหรือเป็นหวัดเรื้อรังด้วยนะไม่งั้น
อื ม
กลิ่นรสมันไม่มานะครับ
ครับอ่า
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องอาจจะต้องถ้ายังไม่ดีขึ้นต้องไปตรวจนะฮะเพื่อดูว่าเป็นไซนัสอักเสบอยู่หรือเปล่าครับ
ครับ ครับอีกสักหนึ่งคำถามคุณหมอคุณ ครับชื่อชื่อครับอยากเรียนถามนะถามว่า ริดสีดวงทวารคุณหมออันนี้เป็นเป็นริดสีดวงทวารเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งทวารหนักได้หรือเปล่าและจะสังเกตอาการยังไง
ฮะ ริ ริดสีดวงทวารเนี่ยมันเป็นเส้นเลือดขอดบริเวณเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าบริเวณ
ครับ
เอ่อ เอ่อบริเวณก้นเรารูก้นนะพูดขอโทษที่ไม่สุภาพนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาพูดได้พูดได้ทวารทวารทวาร
พูดได้นะทวารนะทวารรูทวารเนี่ย
ครับ
คือรูทวารคนเนี่ยมัน จะเป็นการต่อของผิวหนังคนเนี่ย
อืม
กับผิวที่เคลือบในในลำไส้ใหญ่
ครับ
ตรงที่รอยต่อมันมีเส้นเลือด โหเยอะแยะไปหมดเลยนะเส้นเลือดดำอ่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราท้องผูก เวลาเบ่งเนี่ย
โม
มันก็ป่องโป่งโป่งพองโป่งพองโป่งพองแล้วโป่งพองมากๆมันมันก็เลย
บ่งพอง
ออกมาเป็นติ่งออกมาเลย
อืม
แล้วเวลาถ่ายมันก็บาดอุจจาระบาดท่านแข็งมากนะ บาดแล้วเลือดออกมันก็เป็นซ้ำๆซากๆเลยสาเหตุก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือ
ท้องผูกเหรอ
ท้องผูก
ว้าว
ต้องทำให้หายท้องผูก
ครับโดยการ
กินกล้วยน้ำว้า วันละอย่างน้อยสองลูกเอ้ยผมเป็นนะเมื่อก่อนนี้ผมเป็นนะแย่เลย
เออ เออเออเออ ครับ
แย่เลยครับ ถ่ายไม่ออกสามวันสองวันโอ้โหถ่ายจนแบบเบ่งจนแบบเลือดออกเลยเลือดออกเลย
หน้าเขียวอ่ะ อืม
พอพอเรามาดื่มน้ำเยอะๆวันละ ถ้าใครเป็นหนักนะต้องสามลิตรเลยนะดื่มน้ำสามลิตร
ครับ อืมอืมอืม
แล้วจะต้องกินผักเอากินผักมากขึ้น
ครับ
ผลไม้มากขึ้นโดยเฉพาะมะละกอ
อ่า
สับปะรด
ครับ
กล้วย
อืม
เอาให้มันหลายๆอย่างแต่กล้วยนี่เป็นหลักเลยนะเพราะกล้วยมีไฟเบอร์เล็กมากแล้วมันจะดูดน้ำมาหาตัวเดี๋ยวนี้ผมกินวันหนึ่งสามลูกนะผมกินเช้าถ่ายเย็นกินเย็นถ่ายเช้าเลยผมเข้าห้องส้วมวันละสองครั้งนะ
ครับ อืม โอ้ยเป็นบุญ
โอ้มันประเสริฐจริงๆเลยมีความสุขมาก
เป็นบุญเป็นบุญ
แล้วก็เราก็จะต้องฝึกตัวเองอย่าให้ท้องผูก
ฮะ ครับ
คือบางคนเนี่ยถ้าไม่ปวดไม่เข้าไม่ได้นะเราต้องฝึกถึงเวลาต้องไปไปนั่งเลย
อืม
นั่งเลยนั่งโถส้วมเลย
ครับ
ทุกเจ็ดโมงเช้าไปเข้าส้วมพอถึงใกล้ถึงเจ็ดโมงเช้ามันจะมาเอง
อืม
มันจะอยากไปถ่ายเลย
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติประจำวัน
มันเป็นเรื่องอัตโนมัติร่างกายจะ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 เป็นอัตโนมัติเพราะฉะนั้น ถ้าเราเริ่มวันใหม่ๆแล้วเราต้องตั้งเวลาเลยวันนี้ต้องเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไปถ่ายแล้วก็ถ้ายังไม่ได้นะเวลาเรานั่งนี่กรุณานั่ง แล้วก็ก้มเอามือเอาเอาเอาศอกวางวางบนบนเข่าเลยให้ก้มหน้าลงไปเลยนะ
บนเข่า อ๋อทำไมฮะ
เพื่อดังดันให้อุจจาระที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยอยู่มากระทบกับจุดที่จะต้องถ่าย
มันก็อย่างนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวผมจะย้ายไปนั่งตรงนี้ตรงนี้สำคัญมากนะที่จะต้องทำให้ดูเพราะว่าเพราะว่าบางคนไม่ทำแล้วมันไม่ถ่ายต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
เออ ท่านั่งถ่าย เออ
สมมติว่าตรงนี้เป็นโต๊ะนะเก้าอี้นะ
สมมติเป็นส้วมเหรอ
เป็นส้วมนะเป็นโถชักโครกนะเอาเดี๋ยวมาดูหน่อย
เป็นโถส้วม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะสาธิตการนั่งส้วม
อ่านั่งส้วมนะ
นะว่า นั่งยังไงให้ถูกต้องนี่
ที่จะทำให้ถ่ายถูกต้องนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูในกล้องเลยนะ
สมมตินั่งส้วม
สมสมมติว่านั่งโถส้วมอยู่เนี่ย
เออ
เราจะต้องหาอะไรมารองเท้าให้มันสูงให้มันขนานกันนะ
อ๋อต้องต้องต้องให้เข่า
ต้องให้สูงขึ้นมานิดนึงไม่งั้นก็ต้อง
ต้องหาม้านั่งอย่างนี้เหรอฮะ
ทำ หาเก้าอี้เล็กๆมาวางนะอ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวล่นล่นลงเอามาเอานั่งถ้ามันสูงก็ไม่เป็นไรนะ
เออ อ่าอ่า
ก็ให้อย่างเงี้ยให้ก้มลงไปท่านี้
อ๋อ
ท่านี้เป็นท่าที่จะทำให้อุจจาระออกนะ
อ๋อ
เอาจริงๆเดี๋ยวถ้านั่งสักพักมันจะอยากไปถ่ายเพราะอุจจาระมันจะไหลมากระตุ้นจุดที่จะถ่าย
ต้องต้องเบ่งไหมคุณหมอ มันใหม่ อ๋อ
ต้องนั่งอย่างเงี้ย
อืม
เออไม่ใช่นั่งดูมือถือไปเมื่อไรจะออกอ่ะ
คนทั้งดูหนังไปด้วยเล่นเกมไปด้วย
เออเออก็ดูอย่างนี้ก็ได้ดูอย่างนี้อ่าให้มันเพลินๆ
มันไม่มีสมาธิเออ เออ
อ่าแต่ว่าต้องนั่งท่านี้นะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็โชว์ให้ดูเรื่องการนั่งส้วมที่ถูกต้องที่จะทำให้เราถ่ายออกนะ
นี่เห็นไหมคุณหมอเป็นให้เราทุกอย่างแล้วนะ
ครับใช่ฮะ
โอ้สุดยอดนี่สาธิตการนั่งส้วมด้วยนะ
สุดยอด อ่า
ดังนั้นถ้าใครที่มีปัญหาในท่านั่ง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านี้เลยท่านี้เลยเออต้องหาอะไรรองเท้านะ
เออเออ นี่
แล้วก็นั่งลงไปแล้วก้มเอา
ประมาณสี่สิบห้าองศานะของพ่อนะ
เอ่อต้องต้องก้มหน้าลงไปยิ่งมากยิ่งยิ่งถ่ายยิ่งง่ายขึ้นนะก้มลงไป
อ๋อ แต่เขาก็มีเก้าอี้มาลองเหมือนกัน
เอาเก้าอี้รองเท้าด้วยนะแล้วต้องดื่มน้ำให้ดีแล้วถ้าท่านยังมีฤทธิ์สีดวงทวาร
โอ้ ครับ
มันยังไม่หายหรอกครับเพราะว่าเส้นเลือดขอดอยู่
อืม
เราต้องไปซื้อเพชรสังฆาตมาหนึ่งขวดประมาณร้อยบาทนะ
อืม เพชรสังฆะเอว่านยายานะเป็นยายาสมุนไพร
เป็นแคปซูล ยายายาสมุนไพรชื่อเพชรสังฆาตนะ
ครับ
ขวดหนึ่งหกสิบเม็ด
อืม
กินวันละเก้าเม็ดเช้าสามกลางวันสามเย็นสามหลังอาหารนะ
อืม
เก้า
สามสามสาม
อ่าวันละเก้าเม็ดก็กินหมดขวดหกสิบเม็ด
ครับ โอ้
ก็ประมาณ หกเจ็ด วันนะ
ครับ
หมดเลย มันจะไปทำให้เส้นเลือดขอดใน ตรงทางทวารหนักเนี่ยมันฝ่อไปเลย
โอ
ถ้ามันเป็น้น้อยๆมันหายไม่ต้องไปผ่าตัดเลยนะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องวิธีการรักษา โรคฤทธิ์ดวงทวารนะฮะอ่านี่ก็จะต้องเราจะต้องจัดการให้เรียบร้อยนะโรคนี้มันมันเป็นเรื่องที่เหตุเป็นรำคาญมากๆเลยครับครับมันในรำคาญ
ใช่แล้วตอบคำถาม มันรำคาญมันรำคาญครับ มีเอาอีกก่อนพักเบรกเอาสักหนึ่งคำถามนะจะได้
ครับได้ได้
ตอบคำถามคุณผู้ชมเยอะๆหน่อยคุณ แจะนะครับคุณแจะเนี่ยบอกว่าสวัสดีค่ะ รบกวนถามคุณหมอนะคะคุณพ่อเก้าสิบปีครับปกติเนี่ยทานยาความดันเป็นประจำเลยนะครับเพราะว่าความดันสูงแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ เหมือนกับมีอาการมึนงงเวียนศีรษะบ่อยๆนะครับแต่ก็เป็นบางวันนะครับ
ครับ
วัดความดันที่บ้านได้ตัวบนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าครับคุณหมอ
ครับ
ส่วนตัวล่างเนี่ยสี่สิบเอ็ด
ครับ
ตัวล่างเนี่ยจะได้ประมาณนี้ครับไม่เกินห้าสิบอ่ะอยู่ประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองไม่เกินห้าสิบเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเป็นความดันต่ำไปหรือเปล่าแล้วควรจะทำกันยัง
ข้างบนเท่าไหร่นะอีกทีนี้ข้างบนเท่าไหร่
ข้างบนหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าร้อยสิบห้า
อ่าหนึ่งหน้าข้างล่างท่า
ข้างล่างเนี่ยสี่สิบเอ็ดไม่เกินห้าสิบ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวล่างนี่อย่าไปสนใจเลยนะ
นะ
ไอตัวบนเนี่ยถ้ามันต่ำกว่าเก้าสิบลงมาเนี่ยอันนี้ต่ำไป
อันนี้หนึ่งหนึ่งห้าแสดงว่ายังยังได้อยู่
ยังโอเค โอเค
โอ้
แต่ว่า
แล้วแกมึนหัวเนี่ยมีมึนหัวเวียนหัวตอนเช้าเช้า
มือหัวเพราะว่าอะไรเพราะอายุเท่าไหร่นะผมหาไม่เก้าสิบโอ้ย
เก้าสิบแล้ว
อย่าพูดถึงเก้าสิบเลยผมหกสิบกว่าก็เป็นแล้ว
ไอ้ยะ หกสิบกว่า
ฮะก็ก็ก็
หกสิบเอ็ด
พอลุกขึ้นเนี่ยมัน
หน้ามืด
เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
อืม
เส้นเลือดมันแข็งตัว ไปถึงปลายไม่ได้นะ
อืม
อายุเยอะแล้วมันเสื่อมไปตามสภาพก็เวลานอนลุกขึ้นนั่ง
อ่า
แล้วนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วค่อยลุกขึ้นยืน
โอ้
แล้วยืนเสร็จอย่าเพิ่งเดินนะนับหนึ่งถึงสิบ
อ้าวไม่เดิน โอ้โหกว่าจะไปได้แต่ละอันนะ
อ่ามันก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยลุกขึ้นมาจากนอนพรวดพลาดเจ็บฉี่นะบ้านหมุนล้มตึงเลยนะ
ช้าเลย จะไปชี <laughs>
ผมยังต้องออลุกขึ้นหน้าก่อนนับหนึ่งถึงสิบแล้วลุกขึ้นยืนนับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยเดิน
อืม อ่า
มันไม่กี่วินาทีนะ
เออยี่สิบวิรวมแล้ว
เออต้องอ่ายี่สิบวิต้องทำอย่างนั้นนะแล้วช้าๆแล้วก็
ได้
คุณปู่ก็ต้องกินกาแฟวันละหนึ่งแก้ว
อ๋อกินกาแฟ
เออเลือดจะได้เลี้ยงสมองมากขึ้นนะ
เหรอครับ
ก็ก็ขิง
อืม
ข่าตะไคร้นะกระชายกินเข้าไปเยอะๆโดยเฉพาะขิงเนี่ยมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นนะ
อืม
แล้วก็ต้องพาคุณพ่อไปเดินออกกำลังกายเพื่อให้มีความยืดหยุ่นของเส้นเลือด
ครับ
ของกล้ามเนื้อดื่มน้ำเยอะๆอาการเวียนเนี่ยจะดีขึ้นมากผมผมผมทำอย่างนี้แล้วบ้านหมุนเบาเลย
โอเค ครับ ก่อนพักเบรกเอาอีกนิดนึงนี่มันต่อเนื่องคุณอาม่าวิไลบอกว่ากรณีที่เป็นริดสีดวงทวารระยะสาม
ครับใจครับ ฮะ
จะกินเพชรสังฆาตที่คุณหมอบอกเนี่ยได้หรือเปล่าระยะสาม
คืออย่างนี้ เออ ระยะสามคือระยะที่ ฤทธิ์สีดวงมันโผล่ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
อ่าแต่ว่ายังเอามือดันเข้าไปได้อยู่
อ่า
เออลองกินก่อนลองกินก่อน
ช่วยได้ไหม เออ
ผมก็เห็นคนไข้ผมหลายคนก็ฝ่อไปนะ
อ่า
ถ้าหนึ่งขวดแล้วมัน มันเหี่ยวไม่หมดนะ
อ่า
อีกขวดหนึ่ง
เออ
เล่นสองขวดเลย
อ่า
หกสิบเม็ดสองครั้ง
เอา
ซื้อมาสองขวด
ร้อยยี่สิบ
ขวดละร้อยร้อยบาทเอ่อสองขวดก็สองร้อยบาท
อ่า ครับ
แต่บางยี่ห้ออาจจะร้อยสิบบาทอย่างอภัยภูเบศรแพงกว่านิดหนึ่งไม่เป็นไร
อืม
ร้อยสิบก็ร้อยสิบผมเพิ่งไปซื้อมาฝากญาติที่อยู่เมืองจีนไปเนี่ย
แน่
เพราะเขาเมืองเมืองเขาไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเพชรสังฆาตเอาไปฝากเขาด้วยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะก็คิดว่าเราลองอย่างนี้ก่อน
ครับ ครับ
แล้ว ถ้ามันค่อยๆฝ่อแล้วมันไม่โผล่มาก็อยู่กับมันไป
ครับ
ถ้าเราทำให้อุจจาระมันไม่แข็ง มันก็จะไม่เลือดไม่ออกแล้วเดี๋ยวมันค่อยๆค่อยๆเข้าสู่สภาพเอง
โอเค ครับงั้นลองไปทานก่อนนะครับอาม่า